สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับ ตอนนี้เบียร์อยู่ที่หลังเวทีของหมอลำคณะใหญ่นะครับผมนะฮะประถมบันเทิงศิลป์นะครับผม วันนี้นะครับผมเบียร์จะมาตามหานะครับผมน้องภพพิพัฒน์นะครับนะฮะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับผมนะฮะวันนี้ตามล่าหากันเบียร์มาหลังเวทีแล้วครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ ผมเป็นบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับผม เดี๋ยวเรา ไปเดินตามหาภพพิพัฒน์กันนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับนะฮะวันนี้ นี่คือด้านหลังเลยเวทีเลยนะครับ นี่เลย อยู่ไหนเนาะนี่เนาะ นี่ฮะอยู่ด้านหลังเวทีนะครับผม ตามล่าหากัน อยู่เส้นไหนเนาะเดี๋ยว เมื่อกี้นี่ถาม แดนเซอร์ครับแดนเซอร์บอกว่าอยู่แถวนี้ครับผม เดี๋ยวเลยตามมาเลยนะครับผม เอ้า สวัสดีครับโอ้โห เจอกันแล้วครับผมเจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย
สวัสดีครับผม โอ้ยกำลังแต่งหน้าเลย
ป้า จักปีแล้วไม่ได้พ้อกันนี่เฮา โดนเติบแล้วนะครับสวัสดีทุกคนเลยบ่ได้หายไปไสเด้อแต่ว่าเปลี่ยนเส้นทางมาทางพี่ซื้อนะครับมาเป็นหมอลำแล้วตอนนี้
โดนแล้ว เดี๋ยวเอากล้องหนาคุยกันดีกว่าเนาะ
ครับ
แป๊บเดียวนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับผมตัวเป็นๆเลยนะครับผมนะกำลังแต่งหน้าแต่งตาครับ
ร้องไปแล้วสองเพลงแล้วนะครับวันนี้ก็ขึ้นรำมานี่ ใส่ชุดหมอลำนะครับ
โอ้ใส่สูทเพชรเลยป่ะ
แม่นครับ นะ
โอ้โห นะครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับสบายดีเนาะ
สบายดีครับสบายดีอยู่ดีมีแห้ง
เป็นยังไง เป็นยังไงในเฮามาอยู่หมอลำมันแตกต่างกันกับ อันไหนบ่ กับร้องเพลงในผับบ่ต่างกันบ่
ต่างกันบ่ต่างกันครับหนึ่งล่ะคือ แน่ๆเลยคือว่าความลำบากหันใจบ่มักยังมาเป็นหมอลำนะครับผมบอกเลย แล้วก็
เดี๋ยว
อัน ประเทศงานอยู่ผับนี่บ่แจ้งนะครับแต่ว่ามาเห็นน้ำหมอลำนี่คือว่าสว่างเลยแจ้งสว่างเลย นะครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งของครับ ป๊าปานบ้านหลังหนึ่งได้นี่
บ้าน
คันฝนตกห้ำนี่พี่น้องอย่าให้เว้าเนาะ
หลังเนี่ย บ้านนี่ได้ฝนตกครับ
ว่า
บ้านนี่
นะครับผมเดี๋ยวถามถึงความเป็นอยู่นะแล้วก็เวลาเขาอาบน้ำนี่อาบอยู่ไสเอา
อาบวัดแล้ว
อาบวัด
แม่
ตรงไหน
มื้อนี้ก็มาอาบวัดบางเทื่อบ่มีหม่องอาบวัดก็จอดอาบปั๊มนะครับ
อ๋อ
แม่นไปก็ไปน้ำรถบัสเดินทางก็เดินทางน้ำรถบัสต้องมีคุ ถังเจ้าของนี่ คุถังก็สิใส่สบู่แชมพูแปรงสีฟันยาอาบน้ำนะครับ รถบัสจอดปุ๊บก็ลงอาบน้ำลงอาบวัด
อ๋อ
แต่ว่าหันบ่มีวัดวัดบ่มีน้ำหรือว่าบ่ได้เล่นอยู่วัดก็ หาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดบ่ซั่นก็อาบน้ำคลองนะครับ
อ๋อ
อาบน้ำคลองไปเลย
แล้วเวลากินข้าวกินอย่างนั้นแถว
ทางวงกับมีให้ครับแต่ว่าผู้ใดอยากกินนอกเหนือจากนั้นก็ซื้อเอานำงานเขาเจ้าก็สิมีอยู่หน้างานนะครับมีขายของขายอหย่างสินี่
นะครับนี่ฮะนี่แหละครับเป็น เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ผมเลือก เดินทางมาเส้นนี้เนาะ นะครับผมก็
ครับ
จะได้กับไปรับอยู่บ้านได้กับสามารถไป เบิ่งได้นะครับพี่น้องอันนี้ก็มาใกล้ๆบ้านเบียร์ครับประมาณ30 กิโล หลังจากขายไก่ทอดแล้วปุ๊บนี่ เดี๋ยวฝ่ามาหาเลยนะครับผมนะฮะคิดฮอดพอได้พ่อกันแบบ หลายปีนะครับหลายปีมากเลยนะครับผมนะฮะ แต่ตั้งกล้องใหม่ก่อน ครับนะฮะเดี๋ยวเขามาคุยกันต่อเนาะนะครับหลังจาก ร้องเพลงในผับเนาะมาอยู่ในวงการหมอลำนะครับเนี่ยก็หลังแต่งหน้านะครับพี่น้อง ก็คือขึ้นรอบแรกแล้ว
ขึ้นไปแล้วลองสองเพลงครับ
เหลือรอบที่สองนะครับผมนะฮะ ก็ โอ้ต้องสู้อีหลีเนาะใจมากเลยนะของแบบ หลายอะไรพี่น้องหลายอีหลีนะครับผมนะฮะ
อันนี้มันเป็นยามใกล้ฮอดยามฝนแล้ว ยามหนาวก็ลำบากหนาว ห่มผ้าขึ้นลำก็มียามหนาว ยามฝนนี่ฮังยากของนี่สิลอยไปนำน้ำเลยคือจั่งเมื่อวานนี่ฝนตกหนักเด้ความจริงเล่นเมื่อวานนี่มีงานอยู่นครพนมนี่
อ่า
แต่ว่าเล่นบ่ได้นะครับยกเลิกงานเมื่อวานนี่เลยเลื่อนมาเป็นมื้อนี้
อ๋อ
แม่น
โดยที่ตั้งไว้แล้ว
แม่นครับ
อ๋อ
ก็ถืกหลายวงอยู่ทางฝั่งน้ำวิหคทางฝั่งใจเกินร้อยทางฝั่งศิลปินผู้ไทยก็ถืกน้ำวิหคทางเวทีล่ม
แมนแมนแมน
แม่นแม่นครับ
วันนี้ยุทธากับมีคณะหนึ่ง
แม่นครับน้ำวิหคอีกละ
ของสายอังซาว
อ๋อ แม่นแม่น
แม่หัวจักกันหัวจักกัน
เออ
เราบอกให้ไปหาอยู่
สายงานเช้านี่ก็โอ้ยเพิ่นตอนไปงานมื้อนี้อยู่อุบลก็มีนะครับ
อ่าหากไม่ได้ไปหาเพื่อนนะครับมาหาเมียก่อนเพื่อนบอกมาเบียร์มาหาไอ้แน่
เออ
เสียงคือแบบ มันดีกีลงหรือไหม <laughs> นะครับผมแล้วมืออื่นไปใช้ต่อมือเนี่ย
มื้อนกลับครับกับสำนักงานอยู่ขอนแก่น ครับ ก็สิไปเตรียมตัวเพื่อที่สิเดินทางไปงานต่ออยู่อุดรวันที่24มื้อวันที่24อยู่กุมภาวาปี ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจ
อ๋อ งานหลายป่ะเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่โควิดเข้ามาในงานหลายป่ะ
หลายอยู่ครับหลายความจริงนี่หันโควิดรอบสองนี่บ่มานี่พวกผมมีงานอยู่ซุมื้อซุมื้อซุมื้อเลยครับบ่มีเว้นจักมื้อบ่ได้เซาเมื่อยเลย ครับอันนี้ก็พอโควิดมาแล้วโควิดซารอบนี้ก็เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังบ่ได้เต็มที่ปานใดบางพื้นที่ก็เล่นได้บางพื้นที่ก็เล่นบ่ได้จังซี้นะครับ แม่นแต่ว่าก็งานปะไปช่วงนี้ก็ อาทิตย์หนึ่งก็เล่นอยู่3มื้อ5มื้อก็แล้วแต่จังซี้นะครับผมแม่นก็พอดีได้มีเวลาเตรียมตัว
นะครับเชื่อว่าคลิปนี้นะฮะพี่แต่ก็อาจจะดูอยู่พบรู้สึกไงกับพี่แต่คิดถึงพี่แต่ไหมครับ
คิดถึงมากคิดถึงมากๆเลย คือ อยากสิบอกหมองนี้พร้อมว่า บ่ได้แบบว่า เลือกที่เลือกเส้นทางนี้บ่ได้มีปัญหาหรือว่าบ่ได้แบบว่า ทะเลาะกันนี่ยังนะครับผมคือว่าพบกับพี่แตนนี่ก็คุยกันอยู่ตลอด ล่าสุดก็ทักแชทไปคุยกันนะครับเมื่อใดนี่นึงนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการตกลงคุยกันเป็นอย่างดีนะครับผมบ่ได้มีการทะเลาะอิหยังกันนะครับแต่ว่าเขาก็เลือกที่สิ มาเส้นทางนี้เพราะว่า ใจเนี่ยต้องการได้โดนแล้วนะครับอยู่กับพี่แตนก็ไม่ใช่ไม่ดีนะดีมากเลยดีจนเราเกรงใจจนอยากอายพุ่นละไอเบียร์กำลังจะดูดีเพราะ
แมนแมนแมน
คือหลังจากที่ไม่ได้อยู่ค่ายด้วยกันแล้วแต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมเมื่อใดเมื่อใดเนี่ยก็ยังชวนไปเที่ยวบ้านสวนอยู่
แมนอายุ
แม่
จะหามือไปอยู่นี่
ครับ
ว่างๆเดี๋ยวไป
ไปเที่ยวบ้านสวนเด้อพี่พายุกลับไปได้เลยไปเอาบักม่วงเอาอย่างมากินเพราะว่าช่วงนี้นะม่วงเด้ครับแต่ยังคิดฮอดแล้วก็เป็นห่วงพี่แตนอยู่เสมอไม่ใช่แค่พี่แตนพี่บานด้วยพี่เบียร์ด้วยก็ติดตามแล้วก็คุยกันอยู่ตลอดนะครับ
อืมแมนแมนแมน
คือเส้นทางที่เปลี่ยนไปกะบ่ได้แปลว่าใจเฮาสิเปลี่ยนเคยอยู่น้ำไผเคยดีน้ำกันเคยลำบากน้ำกันเด้ ก็บ่เคยลืมกันนะครับผมพบก็ยัง รักแล้วก็เคารพทุกๆคนพี่ๆทุกคนในทีมงานที่เคยร่วมทำงานร่วมกันอยู่นะครับจนเมื่อนี้ก็ได้มาเดินทางเสร็จนี่แล้ว ก็ยังคิดฮอดอยู่คือเก่าครับบ่เปลี่ยนนะครับผมวันหนึ่งไม่แน่อาจจะได้มีโอกาสร่วมงานกันก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมนะครับพบกับขอสู่กับเส้นทางนี้ไปอย่างซี่แหละครับผม
แมน ละ แม่ล่าสุดไอ้กับขอเพลงกับพี่แตนมาลองเนี่ยอันของไอ้กับเฮาอะนะ เอามา cover
เพลงอย่างเพลงอย่างฮักแห้งบอกฮักแห้ง
ไอ้แห้งกับชิล่องไอ้แห้งกับชิล่อง
ก็มีคนถามเยอะเลยเพลงฮักแห้ง พบพี่แตนเนี่ยพี่แตนก็ให้เอาสิไปร้องใส่ก็เอาไปร้องเลยสิแม่เพิ่นบ่ห่วงบ่มีค่าลิขสิทธิ์
แม่
ดีไหม
สุดยอดเลย
ดีครับแมน
เป็นผู้หญิงที่แบบว่าแบบ
เราเป็นผู้ให้นะพี่แตน
ใช่เป็นผู้ให้ไหม
ใจนักเลงใจนักเลง
ให้ทุกอย่าง
ถ้าพี่แตนได้ดู
ให้โอกาสเนาะให้โอกาส
ใช่ใช่ถ้าพี่แตนได้ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากไปกับคลิปนี้นะครับว่า คิดถึงมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างเลยที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณทุกวันนี้ด้วยนะครับที่คอยเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่หวานด้วยพี่เบียร์ด้วยนะครับผมก็ให้พี่แตนดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพื่อที่จะพร้อมสู้งานแล้วก็ทำผลงานดีๆให้กับแฟนๆแล้วก็พวกเราได้ดูกันไปนานๆนะครับผม
ใช่แล้วนะครับนี่นะครับเป็น อีกหนึ่งชีวิตนะครับของน้องภพพิพัฒน์นะครับก็สู้ชีวิตนะครับผมนะ ข่าวของที่เขา แล้วเขาเก็บเองเลยหมอเนี่ย
บอครับกระจ้างน้องเขาเก็บแต่ว่าบางส่วนที่เขาแบบคือจังเครื่องสำอาง
ของจำเป็นของจำเป็น
แม่นของจะเป็นเจ้าของท้ายคิงเจ้าของเนี่ยก็เอามาจากเอามาเอาแบกขึ้นไปน้ำรถน้ำมันสินะครับผมแม่น
ตั้งนานเนี่ยเขาฝึกเองหรือว่าเขา
เขาเอง
บอก
แมนที่แรกมาก็ เป็นละครลิงคือกันละมาที่แรก แต่งหน้าว่าเป็นกะคือลือกะลากันแต่ว่า พอมาอยู่แล้วผู้นั้นผู้นี้เพิ่นแนะนำเพิ่นแต่งให้เขาก็จำเอาซึมซับเอา
โอ้มันนึกว่าแค่หนึ่งผู้ได้รับสายไหมโทรมาหาไหมเป็นห้องพ่อไหม
เพราะเราเป็นโค้ชโซกพอดี
โอ้
เราเป็นโค้ชโซก
เออดีดีนะมันดีแม่เป็นไปรับถึงหลังเวทีเลยเด้เบียร์เขามาแบบหมูจะไผ่เลยครับบอกเคยเขามาในหลังเวทีแบบ หมอลำขนาดไงขนาดนี้นะครับแบบทีมงานแบบเป็นร้อยนะครับพี่น้อง
ไว้400พอดี
เออ400เขามาแบบวุ่นวันวุ่นวันแล่นใส่แล่นเหนืออยู่
แมน
ก็จะตามหาเจอนี่ยากมากนะครับผมนะต้องมีการสื่อสาร
แมน
ก่อนนะครับผมที่เขามาหาได้นะครับผม ต้องแบบได้รับความอนุญาตจากผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
แมนครับเพราะเป็นว่าเขามาบอกอะไร
นะก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วกัน แมนแมนนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสเบียร์ได้มาถ่ายทำกับชีวิต ของน้องภพให้ทุกคนได้รับชมกันเพราะว่าหลายๆคนก็ ถามข่าวมาว่าคิดถึงภพไปอยู่ไหนไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะ ก็บ่อยเพื่อนเฮ็ดอยู่ <laughs> นะครับเพื่อนกันนี่แหละแต่ตัวชีวิตไปติดตามได้ทั้งหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปรับอยู่ใส่กับสามารถไปติดตามได้นะครับผมนะฮะ
แมน
โอเค
ถามไทยได้เก่าถามไทยถามข่าวได้เก่านะครับผมติดตามกันได้ตลอดก็ยังมีแฟนๆหลายคนที่ก็ติดตามกันตั้งแต่พุ่น เพลงฮักแหงตอนซุมื้อนี้มาเป็นหมอลำก็ยังติดตามอยู่กับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับบ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ
แม่
นะ
นะครับโอเคนั้นก็ถึงเวลาสมควรหลังให้น้องภพได้แต่งตัวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ไปอาดลาดอยู่หน้าเวทีก่อนพี่น้องนะครับผมนะฮะ จากนั้นก็ฝากทุกคนติดตามน้องภพด้วยนะครับนะเฟซบุ๊กก็ภพพิพัฒน์ชื่อเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเพิ่มเติมก็คือ
แม่นครับ นามสกุลปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผมมาเลยเด้อ